สวัสดีครับ ผมสเปนซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันพอสมควรครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลโปรลีกซาอุดิอาระเบียนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกของโปรลีกซาอุดิอาระเบียนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างอันฟาเตเปิดบ้านพบกับอันฮีราวผลงานของทางเจ้าบ้านอันฟาเตไร้ความแน่นอนนะครับและสถานการณ์ตอนนี้พวกเขาลอยตัวแล้วตรงนี้ครับทำให้เล่นกันแบบขาดแรงจูงใจนะครับต่างจากทางทีมเยือนนะครับอันฮีราวซึ่งตอนนี้พวกเขาต้องแข่งรุนแชมป์ลีกกับทางอัลอิติฮัดนะครับแล้วก็ฟอร์มตอนนี้กลับมาแข็งแกร่งลงตัวนะครับแท็กติกการทำทีมของกุนซืออาร์เจนไตน์รามอนดีอาร์ตเริ่มกลับมาลงตัวนะครับเกมรับเหนียวแน่นและแนวรุกทีเด็ดต่างชาติอย่างมุสซามาเรกาโอเดียนอิกาโรและมิชาเอลเล่นกันเข้าขานะครับรวมถึงแข้งท้องถิ่นซาอุดิอาระเบียเนี่ยหลายคนก็มีดีกรีทีมชาตินะครับวันนี้ครับมาเยือนก็จริงครับแต่ดูแล้วอย่างน่าเชียร์มากกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่อันฮีราวนะครับบุกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมแนะให้ซื้อใจบอลต่อรุนแชมป์นะครับมองว่าอันฮีราวสุดท้ายมีโอกาสบุกมาเก็บสามแต้มได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางอันฮีราวนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างอันตาอาวอนเปิดบ้านพบกับอัลชาบานะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีครับโดยฟอร์มของเจ้าบ้านดีขึ้นมานะครับสองเกมล่าสุดเก็บมาหกแต้มนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ครับเจอกับทางอัลชาบานะครับซึ่งพวกเขายังต้องการลุ้นโควต้าฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับและถือว่าเป็นบอลที่มีความเขี้ยวแน่นอนมากกว่านะครับเก้าเกมหลังสุดทุกรายการปาชัยเพียงแค่หนึ่งเกมครับเรื่องของเกมรับมีความนิ่งแน่นอนมากกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่อัลตาอาวอนเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแนะซื้อใจสองหน้าของทางทีมเยือนอัลชาบานะครับมองว่าวันนี้จะมีหนึ่งแต้มติดมือกลับออกไปได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางอัลชาบานะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลโปรลีกซาอุดิอาระเบียเชียร์ทางอัลฮิรานและเชียร์อัลชาบานะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ